ผมหนูคลอดลูกใช่ไหมพี่บาสแล้วผมมันร่วง ฮอร์โมนหนูอะผมมันร่วงเยอะมากแต่กันแล้วมันก็ขึ้นมันก็เลยเป็นอย่างเงี้ยพี่แต่ว่านะคนเป็นโรงเราไม่มีใครเป็นมีหนูเป็นคนเดียว
ผมมันยังดีมันยังขึ้น
ใช่แต่มันเหมือนแบบว่าเป็นแบบ1 ใน 10
ฮะ
เนี่ยกินไหมเนี่ย
น้ำก็หกกันเลย
แดกเป็นผู้ใหญ่
ป้าแกกินผักกินอาหารเนี่ย
กินไม่เป็น
นี่แกคุยไปว่า
กินได้เหรอ
นี่มานั่งกินอยู่
เอาดี
มันก็ดูดๆของมันมันจะมีแรงกัดนะ
อยู่ที่บ้านมันกรอบมันไม่ค่อยกรอบ
ๆเราไม่ค่อยกินหรอกไง
ให้ลุงบาสกินนะ
ไม่เอาเอาอันใหม่
เปรี้ยวหล่ออ่ะ
ลุงบาส
ไม่เอาอันใหม่หรือเอาอันใหม่มา เฮ้ยน้ำเนี่ยเดี๋ยวพวกเนี่ยถ้าเกิดไม่กินก็เอาไปทิ้งเลยเดี๋ยวพวก
ไอเบล ไอเบล
อ๋อไอเบลน้ำมึงอ่ะ
ไอปอยนะไอปอยนะ
ตัวอะไรวะ
ไปแกล้งใครเขาอะ
ไม่รู้น้ำใครก็
เหี้ย
ไม่ต้องสิ รู้สึกผิดเลย ปล่อยตองเหรอ เอาไปเรียกตองมากินให้หมดนะ
เออไปเรื่อยไปเรื่อย
แบบว่าไอ้พลอยต้องเค็มแน่เลยทีแรก
ลองมาที่เตาขึ้นมาน้ำมานะ อร่อยนะพี่หนูแย่งมันกินแล้วหมดที่บ้าน ไม่กินหรอก
ไอเบลไอเบลไอเบล ไอเบล ไอเบล ไอเบลไอเบลไอเบลเรื่องจริงเรื่องจริง
อ๋อถึงว่าแชมป์ให้นี่ให้ลองกิน
กูจะกินอะไรกูไม่กล้ากินเลย
เป็นไงเบลถือว่าแผนการมึงเป็นไงบ้าง
ฮะ
แผนการมึงเป็นไงบ้าง เอาจริงๆแล้วมึงจะแกล้งใคร
เดี๋ยว
แผนการอะไร
จริงๆแล้วมึงจะแกล้งใคร
ไม่ได้แกล้งใคร
โอ้ใส่ซื่อที่แกออกแนวใส่ซื่อแล้วอย่างเงี้ย
อะไร เรื่องอะไร
เต็มใจมาดูที่เลย
เรื่องอะไร
ส่งก่อนให้หน่อย
ใครแกล้งใครเนี่ย
พี่แม่ใส่อะไรไป
แล้วกูชื่ออะไรอ่ะ
ทำไมอะตอง ทำไมอ่ะ
ไอ้เนี่ยไอ้
แหมตีเป็นกาแฟ
บอก
ไม่นึกว่าแก้วฟ้า ผิดตัว
ไอบอลมึงกินกาแฟป่ะ กินกาแฟป่ะ กินป่ะ
แชมป์บอกว่าแก้วนะ
ไม่ ไม่อันนี้นี่อันนี้แก้วใครเนี่ยกูเอามาใส่กาแฟกูแล้วเนี่ย กล่องละ350มีใครกินกาแฟมั้งวะ
เอามาลองกินหน่อยดิ
แล้วคนมีปะ
อ่ะลองดิ
ลองให้พี่เกดชิมดีว่าแล้วให้พี่เกด
อันนี้กาแฟชื่อร้านอะไรอะไรนะ
บีเบลคอฟฟี่
บีเบลคอฟฟี่เดี๋ยวให้บอลลองชิมไหม
อ๋อไม่ชิมอ่ะผมรู้
แล้วก็ เราไม่มีใครแล้ว แต่มันเคยเห็นแล้วไง
เนี่ย
คือ
เดี๋ยวลองกินบีเบลคอฟฟี่
จะไงก็คือเป็นลูก
เนี่ย
แต่พี่เบิร์ดบอกว่าถ้าเราไม่มีตัวเราเอาไอ้เบิร์ดกาแฟมาได้นะ
เฮ้ยพี่มันเป็นกาแฟแบบ ลดน้ำหนัก
โอ้ยไอ้เฮียเบิร์มอยู่นู่นแล้ว
เฮ้ยเขาบอกว่าพี่เบิร์ดบอกว่าพี่เอามันมาเตะพี่แต่ว่าไม่มีตัว
ใส่อะไรมาปะเนี่ยคือกินกับกาแฟร้อนกินให้ดูก่อน
ผมไม่ได้ใส่เนี่ย
กินฟรีส เอาไปได้นะ
อร่อยหวาน ไอ้เบ๊กก็จะคุยด้วย
กูบอกว่า
ฮัลโหลเบียร์
กูว่า
เตะไหวไหมเนี่ย19เนี่ย เฮ้ยผมมีประตูแล้ว
ไอ้เหี้ยทนไม่ได้จริงๆวะ
มายืนหลังให้หน่อย มายืน
ทนไม่ได้จริงอะ
พี่หนุ่มพี่หนุ่มพี่หนุ่ม
ไอ้เหี้ยหยอเยอะไปไอ้เหี้ย
เดี๋ยวโทรหาไอ้ทีมมาละ เร็ว เอา
ทนไม่ได้จริง
พี่หนุ่มพี่หนุ่มพี่ก๊อฟแก
แต่
ซ้อมให้ผมหน่อย
โอ้ เออ
ประมาณ
อร่อยปะ
ฮะ
อร่อยปะ
เห็นทำเสื้อป่ะเสื้อนั้นก็
เค็มอย่างเหี้ย ไอ้เหี้ยหยอเองแท้ๆไอ้สัตว์
ไม่แกยังมีเรื่องไอ้ป้าแกได้พอ
น้ำตาไหล
แกรู้เรื่องนะถ้าเกิดแกไม่เอารถไปแกก็มาจอดบ้านนี้ก็ได้นะไปรถตู้คนเดียว